ผู้เกี่ยวก็เกี่ยวไปผู้เอาใส่สอบก็เอาใส่เข้าเต็มกระสอบอยู่
เนี่ยใส่สอบอีกแล้ว ใส่สอบ
โอ้
กำลังฮอต
เจ้ากระเตรียมพี่กันมาเจ้กระสอบเนี่ย ป้าโต เตรียมกระสอบ สีทั้งสีทั้งเกี่ยวพี่น้อง ทั้งฟาดทั้งสีทั้งเกี่ยวทั้งขนใส่กระสอบพี่น้องเขาเพิ่นฝันอยู่คักคักฝันกันแน่แต่พี่น้องเอ้ย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีจริงงั้นครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องมาแล้วเด้อมาฟังน้ำกันพี่น้อง ใครที่รอคนถามหาดูพี่น้องเนาะหลายตามให้เนี่ยพี่น้อง เจ๊เป็นได้ฝันดีบ่ครับ
ฝันดีอยู่จ้า
โอ้
คนฝันดี
ฝันดีอยู่พี่น้อง ฝันดีแล้วเด้อ น้องมื้อนั้นแอดมินโทรหาเพิ่นเพิ่นติดธุระตามมื้อนี้คือจะ สะดวกพี่น้องเนาะเอามาฟังนำกันสำหรับตัวเลขแนวทาง ที่ลงช่องเป็นงวดแรกของ รัฐบาลไทยของเจ๊เหงียนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เลขสูตรเลขคำนวณเป็นได้ไหนเจ้ของเจ้นะ
เลขสูตรคำนวณก็ยังคือเก่าอยู่จ้า
โอ
สูตรคำนวณยังเหมือนเดิม
้ สามตัวก็ยังเหมือนเดิม
จ้า
มันมีตัวไหนนะเจ๊เจ๊จำได้บ่
เลข มี960
960
0 052
052ครับ
067
067
จ้า
อันนี้สูตรหนึ่งนะเจ๊เนาะ
จ้า
อีกสูตรหนึ่งมี992 995แม่นบ่ครับ
992จ้า สูตร995กับ992นั่น ผู้ใดงบหน่อยก็บ่ต้องซื้อก็ได้จ้า
โอ้
อืม งบน้อยไม่ต้องเอาเลย
ให้งบหน่อย ตัดได้เลย
จ้า
จังสี่บ่ครับ
เอาฟังดีๆเลยพี่น้องเด้อ
จ้า ซื้อแต่สามสูตรนั้นเลยจ้า
โอ้
สามจุด
โอ้พี่น้องเพิ่นถือว่าใครงบน้อย เพิ่นเน้นย้ำให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัดได้ตัดเลย แต่ว่าเฮาก็ลงต้องลงให้เบิ่งเป็นแนวทางครับออกมาพี่น้อง
อืม
ให้เป็นแนวทาง แต่ว่าต้องเหลือเฉพาะ960
จ้า
052
จ้า
067
จ้า
เหลือ3ชุดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวนะ โอ้มันก็ทำเลขตัวเดียวกันแล้วเจ๊เนาะกลับไปกลับมา
อืม
จ้า
06มันก็2ชุดปุ่น06มันก็ตรงกัน แต่ว่าเจ๊ให้เน้นสามตัวใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ เน้นสามตัวสามหางนั่นล่ะจ้ะ
โอ้ พี่น้อง สามตัวสามหางเด้อ ชุดนี้ที่เพิ่นเจ๊เพิ่นเน้นมาให้ครับ
ส่วนสองตัวนั้นสิเน้น 69 ให้จ้ะ
หึ
669
เอ้า สองตัว เจ๊ให้เบื้องต้นต่องวดก็คือมีหกหลักหน่วย
จ้ะ
แม่นบ่ครับ
จ้ะ มันหลายตัวเกิน ตัดอันนี้เลย
โอ้
ตัดเป็น 69 เลย
โอ้ สำหรับสองตัวพี่น้อง เพิ่นให้มาต่องวดคือ 26 66 06 16 แต่ว่าใครงมงายตัดอีกแล้ว ให้เหลือ 69 เม็ดเดียวใช่ไหมเจ๊
จ้ะ จ้ะ
อันนี้คือเน้นล่างบ่ครับ หรือว่าไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ เอาบนทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
เอา มันก็ตัว เอาตัวเดียวกันเนาะ ตัวเดียวกัน เอาตัวเดียวกัน 960 ก็มีตัวนี่
จ้ะ
โอ้ แต่ว่า เจ๊เน้นให้ 69 พอรอพี่น้อง โอ้โห เป็นไงเจ๊ เป็นไงที่จัง ถือว่าแน่นอนอยู่เด้
เพราะว่าเมื่อคืนนี่เอา 69 ไปเสี่ยง ก็เลยฝันจ้ะ
โอ้
69 ไปเสี่ยง
ละ อันรอบแรกเจ๊เอา 052 ไปเสี่ยงแม่นบ่
จ้ะ
เจ๊ฝันว่าจังไดแน่
ไอ้ 052 นั่นก็ฝันว่าจะไปทำบุญที่วัด พระเพิ่นทำพิธีเฮ็ดขันน้ำมนต์ให้จ้ะ
ครับผม
มีเลขในขันน้ำมนต์นั่นก็มี 0672
มีในขันน้ำมนต์มี 06
จ้ะ
มี 72 ลอยอยู่หั่นแม่นบ่ตัวเลขแม่นบ่เจ๊
จ้ะ มันลอยอยู่ในขันน้ำมนต์ล่ะจ้ะ
โอ้ มี 06 กับ 72
จ้ะ
ที่เห็นชัดเจนติ
จ้ะ
แต่ว่าเจ๊ก็เอามาประมวลใส่กันบ่
ก็บ่ได้ประมวลละจ้ะ
ฝันก็คือฝันเห็นซื่อๆ บ่
จ้ะ
โอ้
มันอยู่ในฝันนั่นบ่รู้คือกันบ่
มันบ่ชัดเจน มันบ่ฮู้จังใด
จ้ะ บัดคืนที่สองอัน เอา 067 ไปเสี่ยง 067 มันก็ฝันว่าได้ไปกองสลาก
โอ้
067
ปะโท
จ้ะ
เจ้ไปเองบ่ครับนี่
จ้า
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเอาเลข052ไปเสี่ยง เห็นเลขขันน้ำมนต์ว่าไปทำบุญ เอาเลข067ไปเสี่ยง ฝันว่าได้บุกกองสลากพี่น้อง เป็นจั่งใดเจ้บาดนี้
ไปกองสลากมันเพิ่นก็หมุน แต่ว่ามันเลขมันตกลงมาห้าโต โตที่หก โตสุดท้ายน่ะ มันบ่ลงจ้ะ
เอา
ดูดิ
มันก็เลยมันติด โตท้ายมันนั่นมันมีแต่ศูนย์กับหก แต่ว่าโตสุดท้ายโตที่สามนั่นมันบ่ยอมลงมาเลย จะเป็นโตใดนะ
โอ้ มันบ่ตกลงจากหม่องบักอันกิ้งล้อเพิ่นน่ะ
จ้ะ
มันบ่ตกลงมาใส่ล่าง ตกลงมาห้าลูกมันบ่เจ๊
จ้ะ มันลงมาห้าโต แต่ว่าโตที่หกมันบ่ลง
ตัวที่หกก็คือตัวหลักหน่วยแม่นบ่
จ้ะ
ว้าย ตัวสำคัญเด้นั่นน่ะ ฮะ ตัวสำ
หลัก
หลักอื่นตรงหมด แต่ว่าตัวหลักหน่วยตัวสำคัญนี่ที่บ่ลงน่ะเจ๊
บ่รู้จ้ะ
ห่วย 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 โอ้ มันเป็นจังไดบัดนี้เจ๊ วิเคราะห์ว่าจังได เจ้าเห็นตัวใดแน่ คิดว่าจังได
เลขห้าตัวน่ะมันก็
มา
มี 1180
โอ้
แล้วก็ 06
180 06
นี่เป็นเลขห้าตัว
จ้ะ
ตัวที่หกมันจื่อบ่ได้
บัดตัวหลักหน่วยแท้ๆนี่
หลักหน่วยน่ะมันบ่ตกลงมาเลยจ้ะ ตัวหนังสือ
บ่เห็นเลขเลยบาดนี้
จ้ะ
ป๊าด เห็นแต่เฉพาะชุดทางหน้าพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
ห่วย
แต่ว่ามื้อคืนนี่ก็เลยเอา 69 ไปเสี่ยง
ค่ะ
โอ้ เจ๊ก็เลยเอา คิดว่าสิเอาเก้ามาใส่จังซี่แทนบ่
จ้ะ
โอ้ ก็เลยเอา 69 ไปเสี่ยงฝันเมื่อคืนนี่
จ้ะ
โอ้
เมื่อคืนนี่เอา 69 ไปเสี่ยง ก็เลยฝันว่าได้ไปจ้างคนมาเกี่ยวข้าวอยู่นาจ้ะ
ปาดโธ่ หัวตาดำ
<laughs>
เฮ้ย
หัวตาดำ แต่ว่าข้าวมันเหลืองเต็มทุ่งนาอยู่จ้ะ
ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย เหลืองเต็มทุ่งนาเลยบาดนี่
จ้ะ
ปาดโธ่ ปาดโธ่ ปาดโธ่
จ้างคนเกี่ยว แต่ว่า
ปาดโธ่ เหลืองเต็มทุ่งเลยบ่เจ๊
จ้ะ
ปาดโธ่ ห่วย มายิ้มปุยๆ อยู่บ่เจ๊ ฮะ
ถามเขาเจ้าว่า เอ้า คือทั้งเกี่ยวทั้งใส่สอบ เขาเจ้าว่า เอาใส่ไว้เลย เขาเจ้าว่า
โอ้
ใส่ไว้แล้ว
เก็บเต็มให้มันเป็นกระสอบ เขาเจ้าเก็บใส่ เก็บใส่ ผู้อันเอาใส่กระสอบ
โธ่ พี่น้องเอ้ย ปะโธ่ คันแม่นข่อยฝันจังซี่เตี้ย ข่อยมีเท่าใดข่อยทุ่มคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย คันข่อยฝันคักปานนี้นะ เขาจะว่าฝันดีเด้นะเจ๊เนาะ
จ้ะ
ตามที่ผมได้ยินเขาเจ้าว่าคันฝันว่าได้เห็นข้าวเหลืองเต็มทุ่ง ได้ข้าวได้น้ำได้อยู่ได้กินจังซี่นะ
จ้ะ
ตามที่ผมไปสัมภาษณ์ผู้นั้นผู้นี้มาว่าเขาเจ้าว่าฝันดี ถือว่าเลขนี่คือเข้าแล้ว
จ้ะ
ได้เอาขึ้นเล้าบ่เจ๊ ได้ขึ้นเล้าบ่
ไอ้ บ่ทันเอาขึ้นเล้าจ้ะ
ติ
แค่ใส่กระสอบขึ้นรถไว้ซื่อๆ
ใส่กระสอบไว้แล้ว
โอ้ ใส่กระสอบไว้แล้ว
จ้ะ
เออ ได้นับสอบบ่เจ๊
กระสอบนั้นบ่ได้นับจ้ะ
<laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเขาเจ้ามาหลายอีหลี เมื่อคืนมาซอยเกี่ยวใส่อัน
โอ้
คนก็หลาย
คนหมดบ้านเลยแม่นบ่ มาซอยนี่
ไอ้ที่มาซอยน่ะมีแต่บ่รู้หน้าจ้ะ
โอ้ บ่รู้จักคนเลย
จ้ะ
บ่แม่นพี่แม่นน้องแม่นบ่เจ๊
จ้ะ บ่มีไทพี่น้องเจ้าของ
พี่น้องเอ้ย บาด
แต่คนอื่น
แสดงว่า เอา ขอให้ฝันเป็นจริงเด้อเจ๊เด้อ
จ้ะ
โอ้ เจ๊ก็เลยฟัน 69 เลยเจ๊
จ้ะ
เอาเลข 069 ไปเสี่ยงบ่
บ่ได้ ไอ้ หลักหน่วยเพิ่นมาเห็นเด้
อันนี้เอาแค่สองตัวจ้ะ
โอ้ โอ้
เอา 69 ไปเสี่ยง
ครับผม โอ้ เอาเลข 69 ไปเสี่ยงเบิ่งซื่อ
ๆ เฮ้ย จ้ะ ข้าวเหลืองนี่เด้
ก็เลยเห็นข้าวทั้งเกี่ยว ทั้งสี ทั้งอัดเต็มกระสอบไว้
จ้ะ
โอ้
ผู้เขาเจ้าเกี่ยวเขาเจ้าก็เกี่ยว ผู้อันเก็บใส่กระสอบก็เก็บใส่จังซี้จ้ะ
พี่น้องเอ้ย แต่ว่าที่เห็นเนี่ย บ่ฮู้จักไผจักคนเลย
จ้ะ
ได้คุยกันบ่เจ๊ ได้ถามเขาเจ้าบ่ เขาเจ้ามาซอย
ไอ้ก็ถามเขาเจ้าว่า เอาคืออัน ทั้งเกี่ยวคือทั้งเอาใส่กระสอบ คือบ่เอาตากให้มันแห้งก่อน เพิ่นเลยว่า เข้าแล้วว่าซั่น เข้าแล้วแล้วก็ใส่กระสอบเลยตัวว่าซั่นหอบ
โอ้
เอาเมียขึ้นเล้าโลดว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้โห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 
แสดงว่าให้เฝ้าตัวนี้
ข่อยจะ
จ้ะ
ข่อยสิได้ไปนี้จากก็ตอนนี้เด้อบาดนี้เว้ยข่อยสิไปหาลอตเตอรี่เด้อบาดงานนี่ถ้าเจ้าว่าว่าจังซี่เจ้าซื้อไว้ไปเจ้เจ้าลงทุนไว้ไปฮะ
69 69นี่บ่ทันไปซื้อจ้ะ
ปาดหัวตาฝันแม่นบ่
มื้อคืนเพิ่นเสี่ยงมื้อคืน
จ้ะ
หัวตาฝันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาให้พี่น้อง
โอ้เมื่อคืน
ว่าแต่ฝันเมื่อคืนมื้อนี้ก็ฝนตก
เออแม่นฝนตกครับ
เมื่อคืนวันพระด้วย
ปะโทวันพระซ้ำเด้น่ะเนาะวันพระซ้ำเด้น่ะปะโทปะโทพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาเลข69ไปเสี่ยงเด้อพี่น้องเด้อฟังชัดๆแล้วก็ว่ามีคนมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่ต้องตากเลยแม่นบ่บ่ย้านหมู่บ่เหรอ
<laughs>
<laughs> ปาดโธเขาสิบ่หมู่บ่เนาะบาดนี้เนาะเขาจะว่าบ่ต้องเลยแม่นบ่เอาเข้ากระสอบไว้เลย
แม่นจ้ะ
เขาก็คือเขาท่องก็คือท่องอยู่แล้วล่ะพี่น้องน่ะบ่มีเสียไปไสดอก ปาดโทปาดโทบาดนี้เจ้ก็เลยว่า เน้นตัวใดแท้เฮ้ยเจ้
เน้น สองตัวนี่คือ69จ้ะ
เอาสองตัว69
นี่ผีไหมอยู่หนอง
เจ๊จะมั่นใจตัวนี้มากเลยแม่นบ่
จ้ะ
โอ้โอ้มันก็ตรงกับเลขสูตรที่เจ๊คำนวณไว้สามตัวนี้เนาะ
จ้ะ
สองตัว69เด้อพี่น้องเด้อไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็ให้ไว้ก่อนแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้หาเลยพี่น้องเด้อหาได้ก็หาไว้เพื่อเพิ่นนำแน่ย่านมันหาบ่ได้แล้ว แต่ว่าสามตัวนี้เจ๊มีจังไดบ่
สามตัวนี้
โอ้ก็บ่หลายดอกเนาะสามชุดนึงเนาะ
จ้ะ
สามชุดนึงพี่น้องเอ้ยกับพี่น้องก็จัดโลดสามตัวก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นตัดให้เหลือสามชุดสามตัวนี้เป็นเลขสูตร เข้าแทบทุกงวดเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
พี่น้องเอ้ยเข้าแทบทุกงวดนะแต่ว่าติดศูนย์เนี่ยพี่น้องตามที่เพิ่นให้มานี่คือติดศูนย์ในงวดนี้ติดศูนย์มาสามตัวนี่ตัวมักตัวไหนเป็นพิเศษวะชอบ
กับ960ล่ะจ้ะ
โอ้แม่นบาดนี้แม่นแล้ว
960
เอาชุดต้องว่าเพิ่น 052 นะพี่น้องเด้อ แต่ว่าบาดนี้เอาตัวนี้เน้นให้เลย แต่ว่ากับสามชุดพี่น้องก็จัดไว้ได้คือกัน
จัดไว้ได้
เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันเยอะนะ
อันนี้ของเจ๊เหงียนนะคะ
ครับผมเนาะ
คุณคนดีที่เย็นชาไปไล่ดูคลิปได้เลยนะคะปล่อยไปแล้วนะคะ
พี่น้องเนาะ ฝากตอนเอฟซีทุกคนทุกคน พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผมเนาะ สำหรับแนวทางเจ๊เหงียน
ค่ะ